ต่อไปเป็นข้อที่ 3 นะคะ จงแยกตัวประกอบของ z กำลัง3บวก z กำลัง2ลบ 4z ลบ64 ข้อนี้เราก็ใช้การจัดกลุ่มนะคะ เหมือนเดิม กลุ่มที่เราจะจัดนะคะ เราสังเกตเห็นได้แล้วว่า z กำลัง3นะคะ กับ 64 64 ก็สามารถจัดให้อยู่ในรูป 4กำลัง3 z กำลัง2ลบ 4z นะคะ ใช้การดึงตัวร่วม คราวนี้เราก็เขียนนะคะ z กำลัง3ลบ64 นะคะ บวกด้วย z กำลัง2ลบ 4z นะคะ วงเล็บแรกนะคะ เราจัดให้อยู่ในรูปกำลัง3นะคะ ผลต่างของกำลัง3ได้เป็น z กำลัง3ลบ4กำลัง3บวกกับ z กำลัง2ลบ 4z นะคะ ลบ 4z เราก็ใช้การดึงตัวร่วมนะคะ ตัวร่วมที่เราดึงออกมาก็คือ z นะคะ ข้างในก็จะเหลือ z ลบ4 เสร็จแล้วเราก็แยกตัวประกอบพจน์หน้านะคะ หน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ก็จะได้เป็นหน้าลบหลัง z ลบ4นะคะ คูณกับ z กำลัง2บวกกับ 4z แล้วก็บวก 16 นะคะ ด้านนี้ก็เป็นบวก z z ลบ4มีอะไรเป็นตัวร่วมคะ มี z ลบ4นะคะ z ลบ4เป็นตัวร่วม ดึงออกมาค่ะ พจน์หน้าพอเราดึง z ลบ4ออกมานะคะ เหลืออะไร ก็เหลือ z กำลัง2บวก 4z แล้วก็บวก 16 นะคะ ส่วนพจน์ท้ายนะคะ ดึง z ลบ4ออกมาเราก็เหลือบวก z นะคะ เราก็จัดการรวมมันเข้ามานะคะ ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น z ลบ4นะคะ คูณกับ z กำลัง2บวก 4z กับ z นะคะ บวกกันก็คือได้เป็น 5z นะคะ บวก 16 แยกต่อได้ไหม ถ้าแยกต่อเป็น2วงเล็บได้ก็แยก ถ้าแยกต่อไม่ได้ก็พอเท่านี้นะคะ ในข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 จงแยกตัวประกอบของ y กำลัง3บวก 9y กำลัง2ลบ 54y ลบ216 ก็สังเกตได้ว่า y กำลัง3นะคะ 216 ก็จัดให้อยู่ในรูปกำลัง3ได้เป็น6กำลัง3 6y กำลัง2กับ 54y เราก็สามารถดึงตัวร่วมได้ เพราะฉะนั้นเราก็จัดกลุ่มเป็น y กำลัง3นะคะ ลบ216 บวกกับ 9y กำลัง2ลบ 54y นะคะ เครื่องหมายเหมือนเดิมแล้วนะคะ วงเล็บหน้านะคะ มันก็คือ y กำลัง3ลบ6กำลัง3บวกกับวงเล็บหลังนะคะ ดึงตัวร่วมออกมานะคะ ดึงตัวร่วมออกมา วงเล็บนี้อะไรเป็นตัวร่วม 9 กับ 54 9 หาร 54 ได้ เพราะฉะนั้นดึง 9 ออกมาได้ละตัวหนึ่ง พจน์ที่เป็น y ดึง y ออกมา y ที่เราดึงมาต้องเป็น y ที่ดีกรีต่ำนะคะ y ดีกรีต่ำ 9y นะคะ ในวงเล็บดึง 9y มาแล้วก็ยังเหลือ y 54 ดึง 9 ออกมานะคะ 54 เอา 9 ไปหารก็จะได้เป็น 6 y ดึงมาแล้วก็หมดนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในกรณีที่เราดึงตัวร่วมนะคะ วิธีการดึงตัวร่วมนี่เราสังเกตว่าอะไรเป็นตัวร่วมปั๊บ พอเราดึงมาปั๊บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากรู้ว่าตัวข้างในจะเหลืออะไรนะคะ เราจะใช้การ เขาเรียกว่าการหารนะคะ เช่นอย่าง 9y กำลัง2เนี่ย เราก็จะหาร 9y ปึ๊บปึ๊บตัดกันเหลืออะไรคะ เหลือ y ก็เติมมาเป็น y ส่วนอีกด้านหนึ่ง 54y นะคะ ดึงตัวร่วม 9y ออกมาแล้ว เราก็ดึง 9y มาหาร y ตัด y 9 6 54 ก็จะเหลือ 6 ตรงนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการดึงตัวร่วมนะคะ เผื่อคนที่อาจจะลืมไปแล้วนะคะ y กำลัง3ลบ6กำลัง3ก็แยกตัวประกอบได้เป็น y ลบ6นะคะ คูณกับ y กำลัง2บวก 6y นะคะ แล้วก็บวก 36 บวกด้วย 9y นะคะ คูณกับ y ลบ6สังเกตเห็นแล้วมีอะไรเป็นตัวร่วมอีกคะ y ลบ6 y ลบ6ดึงออกมานะคะ ดึง y ลบ6ออกมา ข้างในวงเล็บก็จะเหลือวงเล็บแรกก็จะเหลือ y กำลัง2บวกกับ 6y บวก36นะคะ วงเล็บหลังก็คือบวกด้วย 9y เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว y กำลัง2ค่ะ 6y บวก 9y ก็เป็นบวกด้วย 15y แล้วก็บวก 36ตรงนี้สามารถแยกตัวประกอบได้อีกแยกได้เป็นอะไรคะ y ลบ6นะคะ y กำลัง2บวก 15y บวก36 ก็จะแยกได้เป็น y บวก3 y บวก12โอเคนะคะ เราเรียนการแยกตัวประกอบของดีกรี2มาเรียบร้อยแล้วตอนม.3